สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กลับบ้าน เมื่อคืนนี้ลมแฮงค่ะพี่น้อง ไผ่ล้มเลย อันนี้เป็นไผ่ทองนะคะ ไผ่สีทอง เป็นไม้ประดับค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นพืชมงคล เงาเพิ่นโค่นเลย ลมมันแฮงค่ะพี่น้อง กะแพลนว่าสิเฮ็ดซุ้มไผ่ตรงนี้เนาะ แต่คิดเบิ่งอีกทีหนึ่งอาจจะ อาจจะเปลี่ยนเอาพืชตัวอื่นมาลงค่ะพี่น้องขอบสระตรงนี้นะ หม้องนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นบ้านหลังน้อยๆไว้ถ้าชมวิวออกไปนอกทุ่งนาทางพุ้น แผนนี้แพลนไว้นะ มื้อนี้ก็ว่าสิขุดสระถัดขึ้นไปก็สิเป็นไร่นา ขึ้นไปสูงๆพุ้นก็ว่าสิปลูกป่า ก็เป็นแนวที่คิดไว้เพื่อเตรียมเกษียณเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเบิ่งนา มื้อนี้ก็คิดไว้ว่าสิบ่ถมค่ะพี่น้อง หม้องนี้ก็สิเป็น เป็นร่องเป็นหลุมลงไป ที่แรกพ่อเลาว่าสิขุดสระมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง บัดนี้ก็บ่อยากให้เลาขุด เพราะหม้องนี้อยากจะเฮ็ดเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านแล้วก็เลี้ยวลงไปนี่ให้มันเป็นสระน้ำ เป็นนาข้าว อืม วางแผนไว้แบบนี้ ก็เลยบ่ยอมให้พ่อเลาขุดต่อ ก็เลยขุดสระมาฮอดแค่ตรงนี้นะ ค่ะ ก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศหลังฝนตก ลมแฮง โดนๆมาบ้านทีหนึ่ง คันลมแฮงหลายก็เอาบ่อยู่ดอกค่ะพี่น้อง มันสิเป็นรากไผ่ก็ล้มคือกัน ค่ะคลิปนี้อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากำลังให้เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ